สวัสดีครับ แวะมาดูระบบน้ำให้พ่อนะครับ อันนี้เป็น โซลาร์เซลล์นะครับ submerse เป็น submerse ดี ซี นะครับ น่าจะแรงครึ่งไหม ขออนุญาตดูหน่อย จำไม่ได้แล้วติดตั้งนานแล้วนะครับเนี่ยตัวนี้ ติด โอเค ปึ๊บ ดี ซี ร้อยสิบโวลต์ถึง นี่เลยครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ submerse ตัวนี้รองรับแผงสี่แผงนะครับ ติดตั้งครบสี่แผงนะครับ ต่อแบบอนุกรมเพิ่มแรงดันเข้าไปนะครับ วันนี้ submerse ทำงานปกตินะครับ นี่ครับยังทำงานอยู่เลย ตัวนี้ปล่อยลงบ่อก่อนนะครับผ่านท่อน้ำ พี อี ไปลงบ่อฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนมะม่วงที่ใช้น้ำตรงนี้แหละครับ นะครับ ขึ้นหอถังก่อนมีถังอยู่ลูกหนึ่ง <laughs> ยังไม่มีตังเพิ่มถัง นะครับแล้วก็จะปล่อยเป็นน้ำหยดนะครับ ปีนี้เก็บเกี่ยวไปผลผลิตไม่ดีเลยนะครับไม่เป็นไปตามเป้า เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน มะม่วงก็เลยไม่ติดลูกเลยนะครับ น่าจะติดลูกแค่สิบประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับปีนี้ ครับวันนี้เก็บไปแล้ว ซึ่งสายน้ำหยดก็จะวางงี้ครับมีท่อเมนแล้วก็มีท่อย่อยซอยตาม ร่องของมะม่วงนะครับ นี่ท่อ พี อี ทำน้ำหยดให้นะครับ ส่วนนี้จะห้าไร่ ทั้งหมดกี่ต้นไม่รู้เลยต้องไปถามพ่อกัน เราก็จะมีเล้า ปศุสัตว์นะครับตรงนี้เลี้ยงวัวไว้ เอา ขี้วัวไว้ทำปุ๋ยมูลสัตว์นะครับ ซึ่งซึ่งใช้ได้ดีกับมะม่วงนะครับ นี่ครับ หลังจากนี้ก็รอ แต่งกิ่งนะครับเพื่อที่จะ ทำนอกฤดูนะครับได้คุยกับพ่อแล้วเบื้องต้นนะครับ พ่อบอกว่าจะทำทั้งหมดนี้ห้าหกไร่นี่แหละครับแล้วจะมีส่วนเล็กอยู่อีกฟากหนึ่งนะ เดี๋ยวจะพา ทุกคนไปดู จริงๆส่วนนี้ หลักๆเลยก็จะเป็น เขียวเสวยเนาะ แล้วก็จะมีนี่ น้ำดอกไม้สีทองนะครับยังไม่แก่ดีนะครับ มีน้ำดอกไม้สีทองแซมบ้าง สวยผิวดีนะไม่ได้ห่อธรรมชาติเลย นี่ครับดู นี่ก็จะเห็นสายเมนที่เป็นท่อ พี อี วาง รอบสวนเลยนะครับ น้ำดอกไม้สีทอง นะครับ สวยนะครับ เขียวเสวยนี่เก็บหมดแล้วนะครับ ก็เหลือติดส่วนบ้างนิดหน่อยนะครับ น้ำไม้สีทอง เดี๋ยวจะมี ลูกค้าประจำมารับนะครับ ก็โทรมาแจ้งแล้วว่า ถ้าแก พร้อมจำหน่ายก็โทรแจ้งได้เดี๋ยวเขาจะมารับที่บ้านนะ น่าจะได้สักห้าหกลังอยู่นะครับเพราะว่าปลูกไม่เยอะ ปลูกแซมไว้ตอนผสมเกสรให้กับไอ้ เขียวเสวย นะครับ ตัวนี้สายน้ำหยดมากระตุก <laughs> ลอยนะครับเดินแบบลอย จะจะถามว่าดูแลยากไหมก็ดูแลยากอยู่นะครับเพราะว่าเสี่ยงที่จะขาดเวลาเรามาตัดหญ้าหรือทำอะไรนะครับ อันนี้ ก็ น้ำดอกไม้เหมือนกันนะครับ โอเค วันนี้วันหยุด ได้มาดูสวนพ่อ เดือนที่แล้วได้มากระตุกสายน้ำหยดให้ น่าจะสองเดือนแล้วเนาะไม่ได้มา พ่อก็ เก็บไปละ หลังสงกรานต์มานี่พ่อเก็บไปละ เหลือ น้ำไม้สีทองกับ แรดไหมมะม่วงแรดมีแรดอีกนะ อันนี้รอแกะแล้วก็เก็บนะครับ ก็จะได้อีกนิดหน่อย รวมๆกันไปนี่ก็น้ำไม้สีทองเหมือนกันนะครับ นี่ก็น้ำดอกไม้สีทองอันนี้ดกตัวนี้ดกมาก โอ้โหดกมากเลยครับต้นนี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ